คุณครูอภินันท์ใคร่ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ท่านผู้ปกครองคุณครูบาอาจารย์หรือนักเรียนนะครับ ขอแจ้งให้ทราบว่าคุณครูอภินันท์ก็ได้นำหนังสือ New World One นะครับ ซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษของสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์นะครับ ซึ่งคุณครูได้ขออนุญาตจากสำนักพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับนำมาสอนในช่อง krunan Channel ด้วยเหมือนกัน
กันต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับนะคุณครูเตรียมเอกสารไว้จนถึงหน้าห้าสิบนะครับ แล้วก็ จะได้ทำหนังสือ Upbeat ม .หก กันต่อนะครับนะทำชั้นละสิบหน้าสิบหน้านะครับ หน้าสิบนี้นะครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนั่นก็คือนะครับ listen and speaking skill นะครับทักษะในการฟังและก็การพูด ข้อที่หนึ่งก็บอกว่า you will hear a conversation between two friends about the internet คุณจะได้ยินนะครับการสนทนากันระหว่างเพื่อนสองคนนะครับเกี่ยวกับระบบอินเทอร์เน็ต Listen and decide if each sentence is correct or incorrect ให้ฟังแล้วก็ให้ตัดสินใจนะครับว่าประโยคไหนนั้นถูกต้องหรือประโยคไหนไม่ถูกต้อง and tick นะครับให้ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไป หน้า คำว่า yes นะครับนะให้ใส่เครื่องหมายถูก และก็ให้ใส่เครื่องหมายผิดนะครับให้ใส่เครื่องหมายถูกอย่างเดียวครับผมไม่ต้องใส่เครื่องหมายผิดครับ นะครับ นะครับให้ใส่เครื่องหมายถูกนะครับถ้า no ก็ใส่เครื่องหมายถูกหน้าในช่องคำว่า no ดังนั้นลองฟังคลิปเสียงก่อนนะครับผมถ้าไม่ฟังคลิปเสียงตอบไม่ถูกนะครับนะข้อนี้
six D. Exercise one. Page fifty.
Hi, Andy. It's me, Sarah. What are you doing?
Nothing much. Just checking out some new websites I've heard about.
Again, you're never off that P C of yours. Don't you get bored?
Not at all. There's so much you can do online. It's fun and it's really interesting.
I don't know. I think it's unsafe. I mean, people can find out all sorts of information about you online. And then there's always the chance your computer could get a virus and you could lose all your files.
Don't be so negative. Anyway, I've got antivirus protection software, and I never give out personal information online. Really, it's a lot safer than you think. As long as you're sensible, you have nothing to worry about.
Really? Are you sure?
Absolutely. You hear about internet fraud, but that happens to people who shop online and give out their credit card details, or use sites that aren't very safe, or don't protect their computer properly.
Oh, I see. Well, you certainly seem to know what you're talking about.
You must be aware of what dangers there are in any situation so you can protect yourself against them.
It makes sense.
You're absolutely right. So what about spam emails? How do you make sure you don't get any of them?
I set up filters on my email so I only receive emails from people in my address book.
That's clever. I can see you're okay, but I bet not everyone is as clued up as you.
Well, that's up to them, isn't it?
โอเคนะครับนะคลิปเสียงอาจจะยาวไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าสำเนียงการพูดไม่ยากนะครับนะนักเรียนคุณครูอยากจะให้นักเรียนฟังทักษะการฟังคลิปเสียงนะครับนะดังนั้นเราลองมาแปลแล้วก็มาตอบกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งก็บอกว่า Sarah think that Andy spent too much time online เขาบอกว่าซาร่าคิดว่านะครับนะแอนดี้นั้นใช้เวลามากเหลือเกินนะครับนะเกี่ยวกับการทำออนไลน์ ก็เหมือนกับครูนันนะครับนะตรงนี้ถูกต้องเลย yes นะครับ ข้อที่สองนะครับ At first Sarah understand why Andy like the internet นะในเบื้องต้นนั้นนะครับซาร่าเข้าใจดีเลยว่าทำไมแอนดี้ถึงได้ชอบอินเทอร์เน็ต ข้อนี้ผิดนะครับนะเพราะว่าซาร่ายังไม่ทราบวัตถุประสงค์นะครับซาร่าต้องถามว่าทำไม แอนดี้ถึงได้ชอบใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ไปข้อที่สามครับ Sarah think the internet is safe ซาร่าคิดว่านะครับนะระบบอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นอะไรที่ปลอดภัยนะครับ ข้อนี้ก็ผิดนะครับนะขีดเครื่องหมายข้างหลังนี้นะครับ นะครับ no นะครับนะ no ข้อที่สี่ครับ Andy think Sarah had a pessimistic attitude นะครับ แปลว่านะครับแอนดี้คิดว่าซาร่านั้นเป็นบุคเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะครับนะแปลอย่างนั้นเลยดีกว่า มีพฤติกรรมมองในแง่ร้ายนะครับ attitude แปลว่าพฤติกรรมนะครับนะ ดังนั้นข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับนะถูกต้อง ไปข้อที่สี่ครับผม อ่าไม่ใช่ข้อที่ห้าครับผม Andy is confident about the safety measure he has taken นะครับ แปลว่าแอนดี้นั้นมีความมั่นใจนะครับนะในความปลอดภัยนะครับที่เขาคิดว่าเขามีอยู่นะครับนะ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับคือความปลอดภัยในการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ และก็ข้อที่หกนะครับ Sarah think Andy is responsible when he used the internet ซาร่าคิดว่านะครับแอนดี้นั้นมีความรับผิดชอบนะครับ เมื่อเขาใช้ระบบอินเทอร์เน็ต ข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับนะเพราะเขาเป็นคนละเอียดรอบคอบตามที่ได้คุยสนทนากันนะครับ ไปต่อเรื่อง asking help problem and offer offering help นั่นก็คือการถามนะครับเกี่ยวกับปัญหาและก็ การยื่นข้อเสนอช่วยเหลือนะครับนะ เขาบอกว่าข้อ A ให้ match the verbs to the noun นะครับ ให้จับคู่คำกริยากับคำนามนะครับ และก็ให้ เกี่ยวกับการใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับนะคือปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั่นเอง เขาทำมาให้ข้อหนึ่งนะครับก็คือ C นะครับข้อหนึ่ง C ก็คือ delete จะคู่กับคำว่า a file delete a file เนี่ยก็คือลบแฟ้มข้อมูลนั่นเองนะครับนะ ดังนั้นข้อที่สอง can't check นะครับเราไม่สามารถเช็คสอบเช็คสอบอะไรครับ ให้ตอบอีเมลนะครับนะตอบข้อ E นะครับ ให้เอาตัว E มาใส่หลังเลขสองนะครับ เราไม่สามารถเช็คอีเมลได้นะครับ เพราะเหตุอะไรก็ว่ากันไปนี่คือเป็นปัญหาของคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อที่สามครับผม can't connect to นะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อ ตรงนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อต้องเอาพยัญชนะ D นะครับ มาใส่ไม่เชื่อมต่ออะไรครับ ก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ ไม่ได้สามารถเชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอบข้อ D ข้อสี่ครับ can't install นะครับ ไม่สามารถติดตั้งนะครับ ไม่สามารถติดตั้งอะไรครับ ผมก็ต้องตอบข้อ B นะครับ ไม่สามารถติดตั้งซอฟต์แวร์ คือแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับนะไม่สามารถติดตั้งได้ ข้อที่ห้าครับผมใช้คำว่า corrupt corrupt ในที่นี้ไม่ได้แปลว่า คดโกงหรือว่า อะไรนะครับนะ corruption อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ แปลแปลว่าเสียหายนะครับนะครับว่า corrupt ในที่นี้ เหลือสองข้อแล้วนะครับ ก็คือเอาคำว่า data นะครับนะ corrupt data ก็คือข้อมูลเสียหายนะครับ เอาข้อ F ไปใส่หลังเลขห้า เหลือข้อเดียวนะครับก็คือ crash นะครับ ก็จะคู่กับข้อ A เลย crash computer ก็คือคอมพิวเตอร์พังนะครับนะคำว่า crash ในที่นี่พังเสียหายนะครับ จบนะครับ ไปต่อ เขาบอก in pairs นักเรียนจับคู่กันนะครับ use the problem in example five A ให้ใช้ปัญหาในข้อ ห้า เอ เมื่อกี้นะครับ and useful language แล้วก็ใช้ภาษาที่มีประโยชน์นะครับนะ to act out เพื่อนำมาแสดงบทสนทนากันนะครับนะ As in example ตามตัวอย่าง นั่นก็คือถ้า asking about problem ในการถามปัญหานะครับ เช่นประโยคแต่ว่า what's wrong เกิดผิดปกติอะไรขึ้นหรือ what's matter เกิดอะไรขึ้นหรือ what's the problem มีปัญหาอะไรหรือ what's up เป็นอย่างไรบ้างหรือนะครับ offering help นะครับ การเสนอตนเข้าไปช่วยเหลือก็เช่น อาจจะตอบว่าอาจจะพูดว่า let me นะครับ อนุญาตให้ฉัน do you want me to have a look at it อนุญาตให้ฉันไปดูมันก่อนได้ไหม Can I help you มีอะไรให้ฉันช่วยไหม Perhaps I can help บางครั้งนั้นฉันอาจจะช่วยได้นะครับนะ แปลว่าประมาณนั้น ดังนั้นตัวอย่างก็คือในหนังสือเขาเขียนมาให้ A สนทนากับ B A บอกว่า what is wrong เกิดอะไรผิดปกติขึ้นหรือ D บอกว่าอ่า B บอกว่า I delete file by mistake พูดถึงคอมพิวเตอร์นะครับนะ ฉันได้ไป delete แฟ้มข้อมูลแล้วนะครับ โดยกดผิดพลาดพลั้งไปนั่นเอง A ก็เลยว่า perhaps I can help โอเคนะ เดี๋ยวบางทีฉันอาจจะช่วยได้ นะครับ หรือนะครับนะ A บอกว่า what's the matter เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือนะครับ B บอกว่า I can't check my email ฉันเช็คอีเมลไม่ได้เลยทำไม่ถูก A ก็เลยบอกว่า I can't connect to the internet ฉันไม่สามารถติดต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อ๋อ นี่คนละคนละประโยคกันแล้วนะครับนะ B ก็เลยว่า do you want me to have a look at it เดี๋ยวดังนั้นเดี๋ยวฉันขอให้ฉันไปช่วยเช็คดูให้ได้ไหมนะครับ นี่สองสองอ่าสองประเด็นสองเงื่อนไขแล้วครับนะคนละประเด็นกันอ่าตอบกันคนละหนึ่งครั้งนะครับนะ A ถามไปหนึ่งครั้ง โอเคครับผมไปไวเลยครับไปข้อ สาม ต่อข้อสามบอกว่า read these sentences ให้อ่านประโยคต่อไปนี้นะครับ from dialogue จากบทสนทนา What do you think the dialogue is about นะครับ และบทสนทนานั้นเกี่ยวกับอะไรนะครับ นั่นก็คือให้เอาคำเหล่านี้นะครับ ไปเติมลงไปในบทสนทนานะครับ นี่นะครับหนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับหกวลีนี้นะครับ ไปเติมในบทสนทนา ดังนั้นต้องไปอ่านบทสนทนานะครับ เดี๋ยววลีเหล่านี้เดี๋ยวค่อยไปแปลในบทสนทนาเลยนะครับ ก็คือให้นำวลีเหล่านี้ไปเติมในบทสนทนา เราไปดูในบทสนทนากันเลยครับ นั่นก็คือนะครับในบทสนทนานะครับ ไม่ต้องแปลคำสั่งเลยนะครับนะ มาอ่านบทสนทนากันเลย A บอกว่า Hi John สวัสดีจอห์นเพื่อนรัก How is it going เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมเป็นอย่างไรบ้าง B ก็บอก Oh hello Kim โอ้สวัสดีคิมเพื่อนรัก I didn't see you there ฉันไม่ได้เจอคุณมานานแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับ A ว่า yes I know ฉันก็ทราบดีนะครับว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้ว แปลประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้หลังเลขหนึ่งนะครับผมให้นักเรียนใส่ข้อสองลงไปเลยนะครับ ข้อสองในที่นี้คือที่คุณครูใส่หมายเลขไว้ให้เมื่อกี้นะครับนี่นะครับนะข้อสองนั่นก็คือ you are practically glued to that computer screen แปลว่านะครับนะคุณนั้น glue แปลติดกาวในที่หนึ่งคือคุณนั่งซ่อมคอมพิวเตอร์ หรือว่านั่งเล่นคอมพิวเตอร์ ตัวติดอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างนั้นอยู่นานแล้วนะเอามาเติมตรงนี้เลยนะครับนะแล้ว B ก็เลยบอก actually ใช่เลยนะครับ ฉันนั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์นานแล้วนะครับ I have got a problem เพราะว่าฉันมีปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับนะ ดังนั้นตรงนี้ให้เติมข้อ สาม ลงไปนะครับ ข้อ สาม ลงไปก็คือ maybe you can help me ดังนั้นนะครับ เธอน่าจะช่วยฉันได้บ้างนะครับนะ maybe you can help me ใส่ประโยคนี้ลงไปนะครับ หลังเลขสองนี้นะครับนะ A ก็เลยว่า sure ฉันสามารถช่วยได้ What's up นะครับ เกิดอะไรขึ้นหรือ B ก็บอกว่า I'm trying to check my email but I can't get into it ฉันเช็คอีเมลแต่ว่าไม่สามารถเช็คได้ It says to check my user I D and password นะครับ เครื่องบอกว่าให้ฉันใส่ ไอ ดี แล้วก็ password ใหม่นะครับ but I did that แต่ฉันก็ใส่อย่างนั้นทำอย่างนั้นอยู่หลายรอบแล้วนะครับ หลังเลขสามตรงนี้นะครับ ให้เติมข้อหกลงไปนะครับ ข้อก็คือ what am I doing wrong นะครับ ก็คืออถามตัวเองขึ้นมานะครับ ฉันใส่ password หลายรอบแล้วนะครับ แต่ฉันทำอะไรผิดหรือนะครับนะ ถามตัวเองขึ้นมาตรงนี้นะครับ ดังนั้นข้อที่ สี่ เอ นะครับ ให้ใส่ข้อ สี่ เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือให้ใส่คำว่า why don't you try again นะครับ เพื่อนอีกคนก็เลยพูดมาว่า แล้วทำไมเธอไม่ลองทำอีกครั้งหนึ่งล่ะนะครับ หลังเลขสี่ตรงนี้นะครับนะนะครับ why don't you uh, try it again นะครับทำไมไม่ลองใส่อีกครั้งหนึ่ง This thing นะครับ สิ่งเหล่านี้ are usually case sensitive แปลว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือการใส่รหัสเหล่านี้นะครับนะมันเป็นเคสที่ผิดได้ง่ายเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับคำว่า sensitive ในที่นี้ you know คุณก็ทราบอยู่แล้วนี่นะครับว่ามันผิดได้ง่าย Forgetting capital letter can mess it up ยกตัวอย่างเช่นนะครับ แค่คุณลืมนะครับนะตัวอักษรตัวใหญ่นะครับนะ capital letter หรือว่าตัวเล็กตัวใหญ่แต่ capital letter เป็นตัวใหญ่แค่คุณลืมใส่อักษรตัวใหญ่เท่านั้น มันก็จะทำให้รหัสนั้นผิดได้แล้วนะครับ mess it up นะครับ B ก็เลยนึกขึ้นมาได้บอก really โอ้จริงนี่นะครับ yes you are right เธอพูดถูกต้องแล้ว ดังนั้นหลังเลขห้าก็ให้ใส่ข้อห้าเหมือนกันนะครับ ก็คือข้อห้าที่คุณครูเขียนไว้นะครับ That's done the trick. That done the trick นะครับนะอย่าไปแปลว่าอ่าเป็นเล่ห์เหลี่ยมอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ That done the trick นั้นแปลว่านั่นเป็นการช่วยแก้ปัญหาได้นะครับนะนะแปลสำนวนตรงนี้ให้ดีนะครับนะนักเรียน แปลเลยนะครับนะว่านั่นเป็นการช่วยแก้ปัญหาได้เดี๋ยวคุณครูพิมพ์ให้ดีกว่านะครับนะตรงนี้นะ That done the trick แปลว่านั่นเป็นการช่วยแก้ปัญหาได้นั่นก็หมายความว่าที่เพื่อนบอกว่าลองเช็คดูอีกทีนะเผื่อว่าเธอใส่ตัวเล็กตัวใหญ่ผิดไปนะครับนะ ลองเปลี่ยนใหม่ดูอีกทีนะครับ น่าจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาได้ ก็เลยใช้สำนวนว่า that's done the trick นะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้นะครับนะ that done the trick นะครับ thanks นะครับขอบคุณมาก ดังนั้น A ก็เลยบอกว่า no problem นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้ใส่ข้อหนึ่งลงไปเลยนะครับ นั่นก็คือ glad I could help นะครับนะครับ ยินดีมากเลยนะครับนะที่ฉันสามารถช่วยเธอได้ ดังนั้นเขาก็ใส่เป็นตัวใหญ่ก็สามารถจะเข้า password ได้เลยนั่นเองนะครับนะ จบนะครับตรงนี้ ต่อไปมา recommending นะครับ ก็คือมาเน้นกันนะครับนะ หรือมาแนะนำกันนะครับว่าให้ read the exchange ให้นักเรียนอ่านบทสนทนานะครับนะ บทสนทนาข้างล่างนี้นะครับ in pairs ให้นักเรียนจับคู่กันนะครับ act out similar นะครับ ให้แสดงบทสนทนาที่ใกล้เคียงกัน using the idea below โดยใช้นะครับไอเดียด้านล่างนี้นะครับคำว่าไอเดียนี่ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับนะ and the expression แล้วก็การแสดงลักษณะต่างๆนี่นะครับนะการแสดงลักษณะต่างๆ คือในในแง่บวกนะครับนะ positive recommendation กับ negative recommendation นะครับ คือการแนะนำในแง่ลบนะครับ in the language box นะครับที่อยู่ใน language box นี่นะครับนะถือว่าเป็น language box ดังนั้นนะครับ A คุยกับ B นะครับ ตัวอย่างแรก A บอกว่า what do you think of this new video game? นี่คือตัวอย่างนะครับนะนักเรียนไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ นี่คือตัวอย่าง A บอกว่านะครับคุณคิดอย่างไรนะครับ กับวิดีโอเกมเครื่องใหม่นี้นะครับ B ก็เลยว่า it's excellent นะครับ you should definitely buy it มันดีมากๆ สุดยอดมากๆนะครับ ดังนั้นเพื่อนควรที่จะซื้อมันได้เลยนะครับแปลอย่างนี้นะครับนะ พอมาประโยคที่สอง A บอกว่า what is that the computer shop like? ร้านคอมพิวเตอร์ร้านใหม่นั้นนะครับนะมีลักษณะเป็นอย่างไรหรือนะครับ B ว่า it's not very good มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะร้านนั้น I wouldn't bother going there if I were you นะครับ ถ้าฉันเป็นเธอแล้วนะก็นะฉันว่าไม่ค่อยอยากจะไปร้านนั้นหรอกนะครับนะ I wouldn't bother going there if I were you นะครับ I wouldn't bother going there นะครับ ฉันรู้สึกไม่และรู้สึกอ่าไม่เบื่อที่จะไปที่นั่นถ้าฉันเป็นเธอ อ๋อ โทษทีนะ แปลว่าถึงแม้มันจะร้านไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ฉันก็ไม่เบื่อนะครับนะที่จะไปที่นั่นนะครับ ถ้าฉันเป็นเธอ โทษทีนะ ไม่ใช่ว่าเบื่อที่จะไปนะครับ ไม่เบื่อนะครับ wouldn't bother ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ A บอกว่า have you been to new Sparring Bot?
เธอเคยไปที่สปานั้นไปอาบน้ำที่สปาแห่งใหม่นั้นแล้วหรือยังนะครับ B บอกว่า yeah ฉันไปแล้ว It's fantastic มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากสุดน่าทึ่งมากนะครับ สุดยอดมากๆ Don't miss the chance to go there อย่าพลาดโอกาสที่จะไปที่นั่นนะเพื่อนนะ ประมาณนี้นะครับ นี่คำเหล่านี้นะครับมาจากในสี่เหลี่ยมนี้แล้วนะครับ ดังนั้นในสี่เหลี่ยมนี้คุณครูแปลให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองมาดูประโยคข้างล่างนะครับ เสียงแหบเสียงแห้งหมดเสียงพอดีเลยนะครับนะใกล้จะจบแล้ว ในแง่บวกนะครับผม it's great it's fantastic นะครับ มันดีมันสุดยอดอีก excellent นะครับ it's wonderful นะครับ et cetera เป็นต้นในแง่บวกนะครับนะ If I were you นะครับ ถ้าฉันเป็นเธอแล้วแล้วก็ I would buy one ฉันจะซื้อมันสักชิ้นหนึ่ง I would go there ฉันอยากไปที่นั่น I would try it ฉันอยากจะลองมันเป็นต้น Don't miss it นะครับ อย่าพลาดมันเลยนะ ต้องไปดูให้ได้นะครับ Don't miss the chance นะครับ อย่าพลาดโอกาสนะครับ Don't miss นะครับ to go there อย่าพลาดที่จะไปที่นั่น Don't miss to see it นะครับ อย่าพลาดที่จะไปชมมันให้ได้เป็นต้น You should definitely buy one นะครับ คุณควรที่จะซื้อมันเลย You should definitely go there นะครับ คุณควรที่จะไปที่นั่น You should definitely try it นะครับ คุณควรที่จะลองมันเป็นต้น It's well worth a look นะครับ มันมีคุณค่าแก่การชมเหลือเกินนะครับนะเป็นต้น It's a must have หรือว่า It's a must see นะครับ คุณต้องมีแล้วล่ะ คุณต้องไปดูแล้วล่ะ ประมาณนั้นนะครับคำแปล แต่ถ้าเป็นไปในแง่ลบนะครับ It's terrible นะครับ It's awful disappointing นะครับ มันแย่ มันน่ากลัว มันน่าผิดหวังเหลือเกิน I wouldn't buy one นะครับ ฉันไม่อยากซื้อมันเลยนะครับ I wouldn't go there นะครับ ฉันไม่อยากไป I wouldn't try it นะครับ ฉันไม่อยากที่จะลองมาเลย if I were you ถ้าฉันเป็นเธอ Don't bother นะครับ มันเป็นอะไรที่อ่าเดี๋ยวนะ don't bother ในแง่ในแง่ลบนะครับ มันแปลว่าไม่เบื่อ ไม่เบื่อในที่นี้ก็คืออ่าอย่าเบื่อมันเลยนะครับนะอย่าเบื่อ เดี๋ยวนะครับ เป็นไปในแง่ลบ แปลว่ายังไงดีให้เก็ตหน่อย Don't bother อาอาจจะเป็นสำนวนนะครับนะต้องเป็นไปในแง่ลบ แปลว่าเบื่อก็แล้วกันนะครับนะแปลว่าเบื่อดีกว่า ง่ายกว่านะครับ อาจจะเป็นสำนวนนะครับนะ I wouldn't bother นะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับเมื่อกี้นะครับ ที่แปลว่าฉันไม่เบื่อ แต่ในเป็นไปในแง่ลบในแง่ลบในที่เอางี้ดีกว่านะครับนะคำว่าแง่ลบคือแง่ปฏิเสธนั่นเองนะครับนะ don't bother ไม่เบื่อนะครับ I wouldn't bother นะครับฉันก็ไม่อยากเบื่อประมาณนั้นนะครับ คือ going there ในการไปที่นั่น If I were you it was not worth it is not worth นะครับ มันไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับ It would not it it is not ตัวทีครับ it is not uh, worth it it is not uh, in the money it is not have a look it is uh, it is เดี๋ยวนะตรงนี้เดี๋ยวโทษทีนะครับ ต้องแล้วแต่คำกริยานะครับนะ ถ้าคำกริยาคำว่า worth ก็ใช้กับ verb to be นะครับ แต่คำว่า a look นะครับนะต้องใช้คำว่า have นะครับนะ It hasn't have a look นะครับ ไม่ควรที่จะไปดู ถ้า visit เป็นคำกริยาก็ต้องเป็น it doesn't นะครับนะ it doesn't อ่า it doesn't อ่า worth to visit อ่าประมาณนี้นะครับ It is not worth to visit ตัวทีครับ ประมาณนั้นนะครับ เวลาใช้ต้องให้ถูกตามหลักไวยากรณ์นิดหนึ่งนะ โอเคครับผมอีกสองประโยคนั้นก็คือ A คุยกับ B A บอกว่า what is that new shopping center like นะครับ shopping center ที่มีที่มาสร้างไว้ใหม่นั้นเป็นอย่างไรบ้าง B อาจจะตอบว่า it's fantastic มันน่าสนใจมาก ๆ สุดยอดมาก ๆ Don't miss the chance to go there แหมเสียงคุณครูเพี้ยนเลยนะครับ เพราะว่าเสียงแห้งแล้วนะครับนะ สอนมาหลายชั่วโมงนะครับ พากย์บอลมาด้วยเมื่อกี้นะครับ อย่าพลาดที่จะไปชมที่นั่นนะครับนะ หรือ A ถามว่า what do you think of the latest uh, Batman film? เธอนะครับคิดว่าอย่างไรบ้างนะครับ ภาพยนตร์เรื่องแบทแมนล่าสุดนั้นนะครับ ภาคล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรบ้าง B ก็เลยตอบสั้นๆว่า it's excellent นะครับ มันสุดยอดนะครับนะ มาก ๆ เลย โอเคนะครับ วันนี้คุณครูขอจบดื้อๆกันแล้วกันนะครับนะเพราะว่าคอแหบคอแห้งเหลือเกินนะครับ เสียงจะหมดแล้ว ค่อยเจอกันใหม่ในหนังสือ Upbeat ม .หก ต่อนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ